ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะหายกันไปนานเลยใช่ไหม วันนี้เราจะมารีวิวรหัสนี้กัน รหัสหลักนะ ของสะสมก็ไม่มีสูตรต้องเติม ก็จะมี เขาปีศาจหมวกอะไรไม่รู้อ่ะ มีแลประมาณ ห้าหมวก ก็ อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ สีเขียวอ่ะ ก็จะมีหมวกตลก มีหมวกป่าเถื่อน หมวก จำชื่อไม่ได้อ่ะ หมวกก็ประมาณนี้ หมวกเบสิกก็เยอะมาก ส่วนแลก็มีอันเดียว ส่วนสีเขียวก็ มี3อัน ส่วนเบสิกก็มี4อัน ส่วนเสื้อผ้าตำนานมี1ชุด อีพิก2ชุด แล6ชุด ส่วนหลัง มี6ชุด มี6หลังดิ มีปีก มีกระเป๋า หินโบราณมั้ง อันนี้ก็มี ชุดที่อยู่ข้างหลังอ่ะ ชุดอยู่ข้างหลังที่เป็นหลังอ่ะ ก็มีต้นคริสต์มาส ก็มีกระเป๋าธรรมดา อันนี้กระเป๋า ที่ใส่น้ำยา แสดงการโจมตี ที่ลูกเรือโดนฆ่าก็จะเห็น มีแค่3อัน ของฟรีหมดเลย เอฟเฟกต์การตีก็ มีแค่นี้ อีโมจิ ขอเรียกว่าอีโมจิแล้วกัน มี3อัน เพราะว่าไม่ได้เติม ท่าทางก็มี2มีท่านี้กับท่านี้ ที่เหลือเติม พื้นหลังก็มีอันเดียว ไม่ใช่ มี2อันดิ ท่าทางไม่มี กำลังโหลด ก็มีแค่นี้ ไอเทม ก็มีเท่านี้แหละ ส่วนของเกม ข้อมูลบทบาท ถ้าถามว่าเล่นอะไรเยอะสุดก็ลูกเรือแหละ เป็นบ่อยสุดแล้ว แล้วก็ซีซั่นแรกก็ เหมือนกับ ซีซั่นปัจจุบัน ส่วนใหญ่ ก็ซุ่มส่งเสียง ขนาดนะ ขนาดของอันนี้เลย คะแนนก็ดี skin ก็มีประมาณนี้ skin ทั้งหมดก็มี52รวมของทั้งหมด ก็จะมีประมาณนี้ ไม่มีอะไรมากหรอก วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วไว้เจอกันใหม่ บาย